สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะคะอ่ะวันนี้เหมียวจะเล่นเกม FortuneToad นะคะ จากค่าย Nextspin เนาะเอามาพันห้านะคะ ปรับกันก่อนเล่นสักเท่าไหร่ดี ร้อยไปเลย วัดดวงร้อยหนึ่งนี่เราหมุนได้แค่ สิบห้าครั้งนะคะ ถ้านับแบบ เต็มเต็มจำนวนอย่างนี้นะ ถ้าแบบฟุกเข้าเข้า free spin นี่คือจะดีมากนี่ไงโอ้โหได้มาหกร้อยนะคะเมื่อกี้ พันห้านะคะ เรามาพันห้า คือถ้าเล่นหนักแบบนี้เนี่ย ออกไวน่าจะดีนะ <laughs> บางทีเราอาจจะไม่ต้องรอแบบว่าเราได้เยอะเวอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย คือบางที รอไปรอมามันอาจจะหมดได้นะด้วยความเราเล่นแรงนะคะ ทะยานไป ไปอีก พันห้านะคะ เป็นสองพันแปดนะ เฮ้ย โช โช เข้า free spin ให้จะดีมากเลยนะ มันจะสวยมาก คือตอนเนี้ยเราได้อยู่พันห้านะคะ เอามาพันห้าได้อยู่พันห้านะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่ามันจะไปมากกว่านี้ได้ไหม คือถ้าเราไปซื้อ feature อ่ะ มันจะ เออ เราต้องปรับให้มันต่ำลงเราถึงจะซื้อได้อ่ะ แต่นี่ก็ดูแบบไม่ค่อยไม่ค่อย คุ้มค่าเท่าไหร่เลยนะตอนนี้ นี่ขนาดเล่นร้อยหนึ่งยังแบบ โอเคมันอาจจะทำให้หมดไวแต่แต่ละเวลาเราได้อะมันก็ไม่ได้ดูแบบ ได้ขึ้นมาเยอะอะไรขนาดนั้นนี่ดันเป็นสองร้อยก็มาเสี่ยงเอานะคะ ว่ามันจะ ดึงกลับขึ้นไปเมื่อกี้เราไปถึงเท่าไหร่มันสามพันเนาะ อีกสี่ค่ะเอ้ยนึกว่าอีกสี่เขาจะหมดโอ้ยได้มานะคะ ได้อยู่สี่พันแล้วนะ เอาเป็นว่าพอแค่นี้ดีกว่านะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ